ไปกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีครับศึก M150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 20 ของฤดูกาลพยัคฆ์ล้านนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดอะทีเร็กขอนแก่น FC ครับ คู่นี้เจอกันในลีกมา 7 ครั้งเชียงใหม่ FC ยังไม่เคยเอาชนะขอนแก่น FC ได้เลยนะครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันต้องมาดูนะครับว่าวันนี้จะปลดล็อกได้หรือไม่ที่ผ่านมาเชียงใหม่ FC เตะเกมลีกใน 700 ปีเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ยังไม่เสียประตูที่นี่เลยด้วย เริ่มเกมมาโอกาสของเชียงใหม่ครับ ปาทริกกุตตันเปิดย้อนกลับมาลูกนี้กดด้วยซ้ายแล้วครับสุเมธแสนบุตรแต่ว่าไปฉลับนะครับออกหลัง แต่มุมของเชียงใหม่ครับศราวินแสงราเปิดเข้ามาเวลโก้ตวัดกลับเข้ากลางลูกนี้ ไม่ได้ครับ ก็พยายามจะยิงให้ได้เร็วนะครับเชียงใหม่เอาแล้วครับปาทริกกุตตันครับไหลมาจังหวะนี้ไปติดแล้วครับแล้วเป็นพงษ์รวิทย์จันทวงศ์เลยครับยิงด้วยเท้าขวานะครับแม่แต่เจ้าตัวเนี่ยถนัดซ้ายนะครับตรงนี้ หลุดกรอบออกหลังไปแล้วครับ โอกาสของขอนแก่น FC ครับโยนเข้ามาขึ้นไปบงนี่โอ้โหโด่งข้ามคานไปแล้วครับไม่ได้เป็นทางด้านของคาร์ลอสดาเมียนครับ พงษ์รวิทย์ส่องไกลลูกนี้ก็ไปเข้ามือประพัฒน์ยศไก่ครับนายด่านของเดอะทีเร็ก มาครับขอนแก่นขึ้นมาจังหวะนี้ลองยิงอู้กิติพลอุดมต้องปัดนะครับลูกยิงของชาคริตระวันประโคน ยิงดีแล้วนะครับแต่เกียรติพลนั้นยังเยี่ยมอยู่ ฟรีคิกของขอนแก่น FC ครับเปิดเข้ามาลูกนี้เรายังสกัดไม่พ้นครับชาคริตแตะย้อนกลับมาหาช่องแล้วกดตรงนี้จนคานครับโอ้โหลูกยิงของภัทรสร้อยมาลัยนะครับไปฉลับ ว่าเรายังโชคดีอยู่ เอาแล้วครับเชียงใหม่ปาทริก หาช่องแล้วยิงลุยมุมเหลือน้อยแล้วครับโดนบีบด้วยก็เป็นธนิสรนะครับเข้ามาบังไว้ ว่า จบ 45 นาทีแรกนะครับรูปเกมยังอึดอัดอยู่นะครับยังสูสีคู่ขี้ พยัคฆ์ล้านนายังเสมอกับเดอะทีเร็กอยู่0-0ครับมาดูกันต่อในครึ่งหลัง ขอนแก่น ทักทายก่อนเลยครับลองยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วครับชาคริตระวันประโคน อันตรายนะครับคนนี้ต้องระวังให้ดี เอาแล้วครับตะวันโคสโพขึ้นมาทางซ้ายเปิดเข้ามาแล้วยิงโอ้โหพงษ์รวิทย์จันทวงศ์ยิงออกลูกนี้มารีบไปหน่อยแล้วครับ โอ้โหฟรีคิกของเชียงใหม่ครับศราวินแสงราเปิดเข้ามาแล้วเวลโก้โก 1-0 ครับ CMFC ขึ้นนำจนได้ครับนาที57มงเต็มหัวเลยครับนี่ตัวสูงอยู่แล้วครับเวลโก้ ศราวินแสงราครับเปิดฟรีคิกเข้ามาแล้วแม้จะโดนประกบโดยชูโรป้านะครับแต่เวลโก้ยังหม่งได้ 1-0 ครับเป็นประตูที่คลายความกดดันและคลายความอึดอัดของพยัคฆ์ล้านนา กว่าจะได้นี่เกือบ1ชั่วโมงเลยครับเชียงใหม่ FC ขอนแก่นไม่ย่อท้อครับตอบโต้ขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเกือบตีเสมอได้ครับชูลป้าโฉบมาลูกนี้เสาแรก ว่า ขอนแก่นบุกแหลกแล้วครับท้ายเกมโยนเข้ามาชาคริต ระวันประโคนมงแต่โอ้โหกิติพลอุดมครับเซฟ ว่าลูกนี้ปัดเต็มๆเลย ชาคริตอีกแล้ว และในจังหวะนี้ครับปาทริกคุตับสันครับหลุดเข้ามาโดนรุม2แล้ว ไม่ไหวครับสุดท้ายโอ้โหหมดแรงเลย ลูกนี้โอ้โหโดนรุมด้วยครับ เอาแล้วครับตะวันไหลมาอมรเทพเมืองดีตัวสำรองอมรเทพแปรจอโอ้โหติดเซฟแล้วออกหลังเฉยเลยครับอมรเทพ ลูกนี้ยิงโล่งๆเลยโอ้โห แล้วจังหวะนี้เป็นประตูตีเสมอของขอนแก่น FC ครับโอ้โหนาที 83 ไม่ใช่ใครที่ไหนชาคริตระวันประโคนนั่นแหละครับเอาจนได้ โอ้โหยิงดีนะครับลูกนี้ว่ากัปตันทีมครับเนี่ยครับกิติพลจะพุ่งไปแล้วรถเหมือนจะลื่นนิดนึงด้วยครับโอ้โห แต่ก็ต้องให้เครดิตชาคริตแล้วครับยิงลูกนี้สวยมากเอาละครับสกอร์เข้ากันแล้วครับ1-1ครับเวลาเหลือไม่มากเลยครับตอนนี้เชียงใหม่ FC มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมด แล้วสุดท้ายก็เป็นตะวันโคตรสุโพครับยิงฟรีคิกลูกนี้ข้ามเส้นไปแล้วครับผู้ตัดสินให้เป็นประตูขึ้นนำครับ 2-1 นาที 88 ครับโอ้โห ดูครับเชียงใหม่ FC เฮงจริงๆครับยิงฉลองวันเกิดเลยครับตะวันโคตรสุโพ สุดๆเลยครับตรงนี้เวลาจะบดอยู่แล้วดูภาพช้าครับจังหวะที่ปัดของประพัฒน์เนี่ย ตอนแรกบอลตกยังไม่ข้ามเส้นแต่จังหวะที่จะไปตามเก็บมาเล่นนี่แหละครับคือเข้าไปทั้งใบแล้ว ประพัฒน์ยศไกรครับก็ตามเข้าไปคว้าทั้งตัวด้วยครับลูกนี้มาเป็นประตูครับ ท้ายเกมขอนแก่นจะเอาให้ได้นะครับช่วงทดเจ็บนี่บุกแหลกเลยนะครับบอมใส่อย่างเดียว เปิดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ออกหลังไปเลยครับชูลาป้า โอ้โหใจหายใจคว่ำเลยครับเชียงใหม่ โยนเข้ามาครับลูกนี้เวลโก้มงไว้ไม่พ้นอันตราย แล้ว คาร์ลอสดาเมียนครับตีลังกากลับหลังก็ออกหลังไป โอ้โห มีครบรถเลยครับวันนี้พยัคฆ์ล้านนา หมดเวลาการแข่งขันครับสุดท้ายเชียงใหม่ FC ปลดล็อกนะครับเอาชนะขอนแก่น FC ได้เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ไม่เคยชนะเลยนะครับจากที่เจอกันมา7นัดก่อนหน้านี้คว้า3แต้มเรียกว่าหืดสุดๆเลยเลยครับ เกมนัดต่อไปเชียงใหม่ FC จะออกนอกบ้านนะครับวันเสาร์ที่ 29 มกราคมนี้นะครับต้องบุกไปเยือนคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดสู้กันต่อไปครับพยัคฆ์ล้านนายังมีโอกาสในพื้นที่เพลย์ออฟครับ